เรื่องของคุณเศรษฐาทวีสินเดินเข้าสู่ตะแลงแกงโดยไม่มีความ สนใจใยดี จงใจผลักคุณเศรษฐาขึ้นตะแลงแกง นั่นหมายความว่าดีลลับ ลังกาวียังคงเดินหน้า ยังจะมีความดันทุลัง ที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นมาให้สมาชิกรัฐสภาโหวตไหม หรือ พรรคเพื่อไทยจะยอมจำนน พรรคเพื่อไทยจะยอมจำนน ต่อ อำนาจ ที่ควบคุมสมาชิก วุฒิสภา ซึ่งคนที่มีอำนาจนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละ เพราะเป็นคนแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบคนมานี่และมีสำรองไว้ด้วย ใครตายก็เอาสำรองขึ้นมา ท่านทั้งหลาย คนที่มีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้นี่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีอำนาจคุณไผ่ลิกเขาก็ต้องมาแถลงแล้วสิครับว่า จำนวนสมาชิกวุฒิสภาที่จะโหวตให้คุณเศรษฐาทวีสิน ได้ครบแล้ว สมาชิกวุฒิสภาสายพลเอกประวิตรจะโหวตให้ทุกคน เขาก็ต้องแถลงอย่างนี้สิครับ แล้วเขาจะมาแถลงอะไรว่าหาเสียง จากสมาชิกวุฒิสภาได้เจ็ดคน อ้าวเนี่ยมันน้อยครับ มันน้อยกว่าที่คนมาเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะสมาชิกวุฒิสภาที่มาเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย มีตั้งสิบสามคน แต่นี่สว ที่มีความใกล้ชิดพลเอกประวิตรมาเลือกให้แค่เจ็ดคน แล้วอีกสองร้อยสี่สิบสามคนไปไหนครับ สองร้อยสี่สิบสามคนไปไหน ท่านที่เคารพทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ยืนยันชัดเจนว่า อำนาจในการกำหนดตัวนายกรัฐมนตรีวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่พรรคเพื่อไทย มันอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้ควบคุม เป็นเจ้าของ สามารถ ไฟเขียวสามารถที่จะเปิดคอก ให้สมาชิกวุฒิสภามาเลือก พรรคเพื่อไทยได้ แต่นี่ยังไม่เปิด ทำไมครับ ทำไมยังไม่มีการเปิด ให้วุฒิสมาชิก แห่กันมาเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจาก พรรค เพื่อไทย ก็เพราะว่าเขารู้ไง ว่าเมนหลักนโยบายหลัก ของกลุ่มสามปอก็คือต้องจัดการระบอบทักษิณให้สิ้นซาก ถ้าเขาไม่มีนโยบายหลักไม่มีเมนโพลิซีนี่เขาจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมายึดอำนาจ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำไมครับ เพราะนโยบายหลักของเขาเขาต้องการจะกำจัด ระบอบทักษิณให้มันสิ้นซาก ไปจากแผ่นดินไทย ระบอบทักษิณคือใครระบอบทักษิณก็คือองคาพยพของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็อยู่ในหนึ่งในองคาพยพ ที่จะต้องถูก จัดการ ดังนั้นเราคิดอย่างมีเหตุมีผลมีสติ มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้นำของคสช.เนี่ย เขาจะมอบอำนาจ ให้กับนายกรัฐมนตรีที่มาจาก พรรคเพื่อไทย นี่ไม่ใช่เรื่องของการจินตนาการครับ มันเป็นเรื่องของแผนเขา และคนที่เขาตั้งมาเป็นสมาชิกวุฒิสภานี่ก็จะย้ำแล้ว ว่าทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อยู่ต่อต้านระบอบทักษิณในอดีตทั้งนั้น ในสองร้อย ห้าสิบคนที่ตั้งมา ทั้งที่ตายไปแล้วนะ มีแต่คนที่อยู่ ในขบวนการ มีส่วนร่วม แบ่งแยกหน้าที่กันทำในการต่อต้านระบอบทักษิณ นี่พรรคเพื่อไทยเขาก็รู้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ทำไมต้องเดินเกมอย่างนี้ ทำไมต้องทำลายพรรคเพื่อไทยให้สูญเสียมวลชน เหลือเฉพาะนักเลือกตั้งที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย นี่ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่นักการเมืองในพรรคเพื่อไทยเขากำลังรอคำตอบจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะครับว่าท่านทำไมนำพรรคเพื่อไทยมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ ทำไมท่านปล่อยให้คนสนิทของท่านเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยนี่พาพรรคเพื่อไทยมาล่อนจ้อน อยู่กลางสี่แยก ไม่มีมวลชนแวดล้อม จะถูกกำจัดเมื่อไหร่ไม่รู้ ทำไมทำอย่างนั้น นี่เขาก็ต้องการคำตอบเหมือนกันนะครับ ต้องการที่จะล่มสลาย ต้องการที่จะทำลายพรรคเพื่อไทย เพื่อให้ตัวเองได้กลับมาประเทศไทย ตามที่เขาเล่าลือตามที่เขาอ้างจริงหรือ นี่ก็เป็นข้อสงสัยสำคัญ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเรารู้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือคนที่จะมากำหนดว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นใคร เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็น ผู้ที่ ชี้เป็นชี้ตาย ชี้นำ สมาชิกวุฒิสภาได้ ก็เป็นคนให้กำเนิดสมาชิกวุฒิสภา เมื่อเราได้ข้อสรุปแล้วว่า ไม่มีวันที่สมาชิกวุฒิสภาซึ่งอยู่ภายใต้การบงการของคอสช.จะเลือก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นตัวแทนของระบอบทักษิณ มันก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยยังดันทุลังที่จะเอาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของตนเอง ไปให้ สมาชิกรัฐสภาโหวตมันก็เหมือนกับเอาแคนดิเดตนายกของตนเองนั้นน่ะ ขึ้นเขียงบูชายัญให้เขาตัดคอให้เขาเชือด นี่คือความโหดร้ายทางการเมืองอย่างหนึ่งในพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐาน่ะไม่ผ่าน แล้วยังจะเสนอเศรษฐาไปให้เขาถูกฆ่า ให้เขาถูกประจาน ท่ามกลางสายตาของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ โหดร้ายเกินไปไหมครับ โหดร้ายมากงานนี้ แต่ท่านทั้งหลายครับ ถ้าคนที่มีจิตใจปกติคนที่เห็น ความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพวกกันหาเสียงด้วยความยากลำบากมาด้วยกันเขามาพรรคเขาไม่ได้มามือเปล่า ถึงแม้จะถือตั๋วคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่เขาก็มาพร้อมกับสภากำลังมากมาย ถ้าเห็นแก่สิ่งนี้ พรรคเพื่อไทยจะไม่มีวันทำอย่างนี้ เว้นเสียแต่เป็นความจงใจของแกนนำพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันที่ต้องการจะประเคนตำแหน่ง เอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ใส่พาน ไปให้กับลุงตู่ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าเสนอคุณเศรษฐาทวีสินไปจากสามข้อกล่าวหานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องร่วมกัน โกงภาษีเรื่องร่วมกันโกงผู้ถือหุ้นเนี่ยสามเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นข้ออ้างที่ทำให้สมาชิกวุฒิสภานี่ มีความชอบธรรมอย่างเต็มที่ ที่จะไม่ลงคะแนนให้คุณเศรษฐาทั้งที่เขาก็ไม่ต้องการลงอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นข้ออ้าง นี่เขาได้ข้ออ้างเลยเนี่ย ข้ออ้างเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอาจจะชี้แจงได้เพราะมติพรรคบอกแล้วว่าไม่แก้ แต่ไอ้ข้ออ้างเรื่องของการร่วมกันโกงภาษีกับร่วมกันโกงผู้ถือหุ้นเนี่ย มันเข้าไปในเรื่องของจริยธรรมของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต มันดำๆเทาๆอยู่นะมันยังไม่ใสอ่ะเขาก็เอาเรื่องนี้แหละครับเป็นข้ออ้างในการไปลงคะแนนให้ นี่พรรคเพื่อไทย รู้อยู่แล้ว พรรคเพื่อไทยรู้นะครับ ไม่ใช่ไม่รู้ รู้อยู่แล้ว ดังนั้นการทำเรื่องที่รู้อยู่แล้วนั้นจะต้องมีเบื้องหลัง จะต้องมีเป้าหมาย จะต้องมี ข้อตกลงที่ตกลงกันไว้ หรือ ดีลลับลังกาวี ยังคงเดินหน้าต่อไป นี่สงสัยนะครับ ที่ท่านอดีต นายทหารใหญ่คนหนึ่ง ที่ไปเจรจาที่ลังกาวี กับ อดีตนายกทักษิณโดยเจ้าสัวคนหนึ่ง เป็นผู้ประสานงานให้ และเจ้าสัวคนนี้ก็คือคนสนิท ของพลเอกประยุทธ์ สนิทสนมกันมาตลอดระยะเวลา แปดเก้า ปีที่พลเอกประยุทธ์ครองอำนาจอยู่ เจ้าสัวคนนี้เป็นลูกน้องเก่าของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรร่ำรวยก็เพราะคุณยิ่งลักษณ์นี่ให้โอกาส มีธุรกิจเป็นแสนล้านเนี่ย แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์มามีอำนาจก็ไปรับใช้ใกล้ชิด เป็นสมุนบริวารของพลเอกประยุทธ์ เจ้าสัวคนนี้พาอดีตนายทหารไปเจรจากับอดีตนายกทักษิณที่ลังกาวีเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับครับ มันเปิดเผยไปแล้วเนี่ย รู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้วเรื่องนี้ ท่านทั้งหลาย หาก เรื่องของคุณเศรษฐาทวีสินเดินเข้าสู่ตะแลงแกงโดยไม่มีความ สนใจใยดีจงใจผลักคุณเศรษฐาขึ้นตะแลงแกง นั่นหมายความว่าดีลลับ ลังกาวียังคงเดินหน้าต่อ นี่น่าสนใจนะครับ และดีลลับลังกาวีนั้นเนี่ยจะต้องบอกความจริงนะครับว่าหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น ท่านเป็นเพื่อนสนิท กับนายพลคนนี้นายพลคนที่ไปเจรจา กับอดีตนายกทักษิณ การเป็นเพื่อนสนิทกันนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ คนเราเป็นเพื่อนกันได้ ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใด หรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนนอกอาชีพ ก็เป็นเพื่อนนะครับ รักกันนะชอบกัน แล้วเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวางมือทางการเมือง ไม่ประสงค์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว ท่านทั้งหลายครับ ท่านเชื่อไหมว่า พลเอกประยุทธ์จะมอบสมาชิกวุฒิสภา หรือเปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาไปเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยมันเป็นไปไม่ได้